ช่อง SR Motor ช่องของคนรักรถมอเตอร์ไซค์ตัวจริงวันนี้เราจะพาทุกคนมาล้วงลึกกับ Naked Bike สายโหดรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยกับ 2026 KTM Duke 990R บอกเลยว่าคันนี้ไม่ใช่แค่แรงแต่คือที่สุดของความดิบความแม่น และอารมณ์สปอร์ตที่ KTM ใส่มาแบบจัดเต็ม ตั้งแต่ดีไซน์ยันสมรรถนะเมื่อมองแอร์วแรก Duke 990R ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Duke อย่างชัดเจน ไฟหน้า LED ทรงแยกสุดดุดัน fairing ด้านข้างดีไซน์เหลี่ยมคมถังน้ำมันทรงสปอร์ตที่ช่วยให้หนีบขาได้กระชับเฟรมสีส้มอันเป็น signature ของ KTM ทำให้รถดูดิบดุและพร้อมซิ่งทุกองศาในเวอร์ชัน R จะได้รายละเอียดที่สปอร์ตยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นสีกราฟิกใหม่ชิ้นส่วนคาร์บอนบางจุดแฮนด์ต่ำลงเล็กน้อย เพื่อท่าทางการขับขี่ที่ดุดันกว่าเดิมเบาะนั่งออกแบบให้บางและแข็งขึ้นเล็กน้อย เพื่อการควบคุมที่แม่นยำในความเร็วสูงน้ำหนักตัวรถยังคงเบาในคลาสทำให้การควบคุมในเมืองและทางเขาคล่องตัวมากหัวใจหลักของ 2026 KTM Duke 990R คือเครื่องยนต์ LC8C แบบ 2 สูบเรียงขนาดประมาณ 990 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำปรับจูนใหม่ให้แรงขึ้นและคมกว่าเดิมให้กำลังสูงสุดราว 130 แรงม้าที่รอบสูงแรงบิดมาไวตั้งแต่รอบต่ำทำให้บิดติดมือทันทีไม่ว่าจะออกตัวหรือเร่งแซงเสียงเครื่องแน่นดุดันตามสไตล์ KTM ทำงานคู่กับเกียร์ 6 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและแม่นยำมาพร้อมระบบ Quick Shifter Up Down ที่ทำงานเนียนมากในทุกย่านความเร็วคลัตช์เป็นแบบ Slipper Clutch ช่วยลดอาการล้อล็อกเวลา change เกียร์แรงแรงขี่สนุกและปลอดภัยยิ่งขึ้นระบบช่วงล่างคืออีกจุดที่ทำให้ Duke 990R แตกต่างจากรุ่นธรรมดาด้วยโช้คหน้า WP Apex แบบหัวกลับปรับได้เต็มระบบและโช้คหลัง WP Apex ปรับได้เช่นกันเซ็ตมาจากโรงงานเน้นการขี่สปอร์ตจริงจังเข้าโค้งมั่นใจยิ่งทั้งทางเรียบและทางโค้งแรงแรง feeling การยึดเกาะยอดเยี่ยมโดยเฉพาะเมื่อขี่ด้วยความเร็วสูงหรือกดหนักในสนามเบรกจัดเต็มด้วย Brembo Stylema ด้านหน้าดิสคู่ให้แรงเบรกที่คมและควบคุมง่ายพร้อม ABS แบบ Cornering ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะเบรกในโค้งล้ออัลลอยน้ำหนักเบาพร้อมยางสมรรถนะสูงจากโรงงานรองรับการใช้งานทั้งถนนและ track อย่างแท้จริงด้านเทคโนโลยี 2026 KTM Duke 990R ใส่มาไม่มีกักหน้าจอ TFT สีขนาดใหญ่แสดงผลคมชัดเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ผ่าน KTM Connect มีโหมดการขับขี่หลายโหมดเช่น Street Sport Rain และ Track ที่สามารถปรับการตอบสนองคันเร่งระดับ Traction Control และ Engine Brake ได้ตามสไตล์ผู้ขี่มีระบบ Traction Control แบบปรับละเอียดได้ระบบ Wheelie Control สำหรับสายซิ่งที่อยากยกล้ออย่างปลอดภัย Cruise Control สำหรับการเดินทางไกลแม้จะเป็นรถสายสปอร์ตแต่ก็ยังใช้งานจริงได้ในชีวิตประจำวันตำแหน่งท่านั่งแม้จะดุดันแต่ไม่ถึงกับทรมานสามารถขี่ในเมืองได้คล่องตัวแฮนด์กว้างควบคุมง่ายรัศมีวงเลี้ยวดีน้ำหนักรถเบาทำให้การมุดการเลี้ยวทำได้มั่นใจอัตราสิ้นเปลืองถือว่าดีเมื่อเทียบกับพละกำลังที่ได้ถังน้ำมันขนาดพอเหมาะรองรับการขี่ทางไกลได้สบายสำหรับราคาของ 2026 KTM Duke 990R ในประเทศไทยคาดว่าจะเปิดตัวที่ประมาณ 700,000 ปลายถึง 800,000 ต้นบาทขึ้นอยู่กับออปชันและภาษี ซึ่งถือว่าเหมาะสมเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีระดับนี้ ถ้าเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกัน Duke 990R จะเด่นในเรื่อง feeling ดิบๆ การตอบสนองที่ตรงไปตรงมาและคาแรคเตอร์สปอร์ตแท้ๆ ใครที่ชอบรถที่ขี่แล้วรู้สึกเชื่อมต่อกับถนนทุกจังหวะคันนี้ตอบโจทย์มากไม่ว่าจะเป็นสายถนนสายเขาหรือสายสนามก็สามารถสนุกได้ครบในคันเดียวโดยสรุปแล้ว 2026 KTM Duke 990R คือ Naked Bike ตัวแรงที่รวมทุกอย่างที่สายซิ่งต้องการไว้ครบทั้งพลังเครื่องยนต์ช่วงล่างระดับท็อปเบรกเทพเทคโนโลยีล้ำและดีไซน์ดุดันเป็นรถที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อทุกคนแต่สร้างมาเพื่อคนที่รักการขี่อย่างแท้จริง ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ให้feeling เร้าใจทุกครั้งที่บิดคันเร่ง Duke 990R คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SR Motor เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆก่อนใครแล้วพบกันคลิปหน้า